สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับฟังคำทำนายดวงประจำเดือนมิถุนายน 2567 4 เรื่องเด่นของคุณจะมีอะไรไปรับฟังกันเลย เรื่องที่ 1 คนใกล้ชิดเลิกยุ่งกับชีวิต ในวันที่ 2 มิถุนายนนะคะ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของปัตตานีก็คือคู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้าเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ภพวินาศเป็นเกษตร คือก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าเกิดใครมีคนใกล้ชิดนะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักคนที่อยู่ติดกันกับเราเลย หรือสถานการณ์ต่างๆรอบด้านของคุณเนี่ยนะคะ อาจจะมีอิทธิพลกับตัวคุณ เพราะว่าก่อนหน้านี้ดาวอังคารโคจรร่วมกันกับดาวราหูซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุลม มันเหมือนมันมีลมพายุอะไรอยู่ข้างหลังเราตลอดเวลา ก็คือความยุ่งเหยิงวุ่นวายเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแยะมากมายมาแบบว่าอยู่ใกล้ๆเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้นะคะ ถ้าเกิดปัญหาต่างๆที่คุณมีเนี่ย ในช่วงต้นเดือนมันจะเริ่มคลี่คลายละ หุ้นส่วนคู่ค้าคู่ครองอาจจะไปอยู่ไกลๆเรา เพราะโคจรเข้าสู่ภพวินาศ ก็คือเขาอาจจะเดินทางนะคะ หรือเป็นการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือเขาอาจจะมีปัญหาอะไรที่เขาต้องไปแก้ไขอะเลยไม่สามารถมามีอิทธิพลกับเราได้ในช่วงแบบเดือนนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เรากับเขาอยู่ห่างไกลกันละกันนะคะ แต่คุณก็จะไปวุ่นวายเรื่องอื่นๆ เพราะว่าในพื้นดวงชะตาในเดือนนี้จะมีดวงดาวมากลุ่มดวงชะตาในช่วงต้นเดือนเนี่ยถึง5ดวง เราก็มีภาระผูกพันอะไรต่างๆที่เราต้องไปเคลียร์มากมายแล้วนะคะ ก็เลยอาจจะไม่มีเวลาให้กับคนรักนะคะ ไปอยู่ไกลๆกันสักพักละกันนะคะ หรือว่าอาจจะแบบว่าอย่ามายุ่งเรื่องของฉันมาก เพราะฉันมีอะไรบางอย่างที่ต้องทำเยอะแยะนะ ก็เป็นช่วงที่อยู่ไกลกัน อยู่ห่างกัน เขามีอิทธิพลน้อยลงกันกับชีวิตของเรา เพราะเขามัวแต่ไปยุ่งเรื่องอื่นๆอยู่นั่นเอง เรื่องที่2ได้โชคจากการลงทุน ในวันที่ 10 มิถุนายนนะคะ ดาวพุธจะโคจรเดินเสิร์ชก็คือเดินเร็วเข้าสู่ภพการเงิน แล้วก็เป็นเกษตราธิบดีด้วยค่ะ ก็คือการเงินเข้าสู่จุดการเงินเป็นเกษตรเนี่ยแปลว่าได้เงินชัวร์ๆนะคะ แต่ทีเนี้ยดาวพุธเป็นเกษตร2เรือนมาจากภพปุตตะด้วยนะคะ แสดงว่าเงินน่ะจะไปสัมพันธ์กับปุตตะเป็นสำคัญนะ ปุตตะก็คือเรื่องของโชคลาภ การลงทุนหวยหุ้นด้วยนะคะ เพราะว่าในช่วงเวลานั้นนะคะ คำว่าลาภะก็แปลว่าโชคลาภเหมือนกันโคจรกุมลัคนานะ ปุตตะโคจรมาอยู่ในการเงิน การเสี่ยงโชคการลงทุนต่างๆนะ เป็นไปในทิศทางบวกสำหรับคุณ แต่ว่าดาวพุธน่ะจะโคจรอยู่ในภพการเงินน่ะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ เพราะว่าเขาโคจรเดินเร็วแปลว่าให้อิทธิพลในเรื่องเงินเป็นเวลาชั่วคราวนะคะ เพราะฉะนั้นการเงินการลงทุนจะต้องดูเป็นอะไรที่แบบเป็นแบบ short term แล้วก็จะต้องระวังเหมือนกัน เพราะว่าวันที่ 27 มิถุนายนเนี่ยดาวพุธคือดาวการเงินของเราจะโคจรเดินหน้าถอยหลังอยู่ในภพศาสตร์ชะ การติดต่อมันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาที่คุยไว้ว่าจะให้ก็ไม่ให้อะไรเงี้ย แต่จะเป็นช่วงท้ายเดือนเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นใครลงทุนอะไรไว้นะคะ มองว่ามีแนวโน้มที่ดีมากๆในช่วงต้นเดือนเป็นต้นไปคือ 10 มิถุนาถึงประมาณ 26 มิถุนาเนี่ยนะ เป็นช่วงจังหวะดีๆของคุณ รวมถึงปุตตะยังเป็นเรื่องของลูกค้านะคะ ก็ลูกค้ามีส่วนในการได้เงิน ใครลูกค้าแบบ ดึง เงินไว้นะคะหรือว่าคุยกันไม่ได้สักทีนะคะก็มองว่าจะมาจบในช่วงเวลานี้ปุตตะนะคะยังเป็นเรื่องของการเงินจากการเรียนนะคะก็ถ้าเกิดใครทำในด้านนี้นะการให้ความรู้ต่างๆนะหรือว่า เรื่องของการค้าขายก็จะดูโดดเด่นในช่วงเวลานี้รวมถึงเรื่องของลูกน้องลูกน้องเป็นส่วนในการได้เงินกันกับเราด้วยนะคะก็อาจจะได้ลูกน้องที่ดีนะคะในช่วงนี้ที่แบบว่าคอยช่วยเหลือ support นะทำให้กิจการเราเดินไปทางไปข้างหน้านั่นเองนะก็มองว่าการเงินในช่วงสัปดาห์ที่2เนี่ยดีมากๆเลยโคจรเป็นเกษตราธิบดีเรื่องที่3ได้โชคจากทรัพย์สินและครอบครัว ในวันที่14มิถุนายนค่ะดาวศุกร์จะโคจรเดินเร็วมาสมทบอยู่ในภพการเงินนะคะตามมาด้วยดาวอาทิตย์ค่ะย้ายมาสมทบในภพการเงินอีกเป็นราชาโชคนะคะทำให้ในช่องการเงินของคุณมีกลุ่มดาวที่เป็นกลุ่มดาวที่ดีนะคะเอื้อคุณกันกับคุณนะคะอยู่ลอยรวมตัวกันนะคะถึง3ดวงก็จะเป็นโอกาสในเรื่องของโชคลาภการเงินอีกค่ะแต่ว่ามันก็จะเป็นเรื่องของ1คือดาวอาทิตย์อาทิตย์เนี่ยมาจากภพพันธุนะคะพันธุก็เป็นเรื่องของเงินกงสีเงินจากคนในครอบครัวเงินจากเรื่องของทรัพย์สินของคุณอาจจะเป็นบ้านรถที่ดินสำนักงานนะคะกลุ่มนี้นะคะก็จะมามีอิทธิพลที่คุณจะได้เงินนะอาจจะเป็นเรื่องของการติดต่อที่พูดคุยกันไว้นะคะตกลงคุยกันบางคนอาจจะมีลูกค้านะคะมาจองนะคะขายคอนโดได้ขายบ้านได้ขายที่ได้นะปล่อยห้องเช่าได้ประมาณนี้นะคะก็มองว่าเป็นจุดที่เราได้เงินจากครอบครัวหรือทรัพย์สินของเราส่วนดาวศุกร์เนี่ยนะคะดาวศุกร์ก็เป็นดาวประจำตัวของคุณโคจรนะคะมาอยู่ในภพการเงินอ่ะแสดงว่าตัวเราอ่ะก็มีอิทธิพลในเรื่องของการได้เงินมาดังนั้นนะคะในช่วงสัปดาห์ที่3เนี้ยค่ะคุณกำลังมีงานอะไรค้างอยู่มีสิ่งอะไรที่คุณคุยแล้วเคลียร์ยังไม่เสร็จคุณอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในตัวแปรของการได้เงินมาแล้วก็จะได้เงินเยอะเพราะตัวเราด้วยนะเพราะตัวเราโคจรร่วมกันกับดาวคู่ธาตุนะดาวคู่สมพลเวลาเราไปพูดหรือไป present หรือไปคุยค่ะมันจะได้รับการสนับสนุนได้รับการยอมรับนะคะแล้วก็จะทำให้แบบยิ่งต่อยอดแบบเรื่องของเงินจากที่จะได้5คุณก็จะได้10นะเพราะอิทธิพลที่ว่าตัวเราเป็นคนลงทุนลงแรงเข้าไปพูดเข้าไปเชียร์เข้าไปคุยเข้าไปสื่อสารเข้าไปตกลงเองแล้วก็ได้เงินนั้นมาอย่างง่ายดายดาวศุกร์ยังมาจากภพอริด้วยนะคะแต่ว่าอริมาอยู่ในกระดุมพระเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นเงินในเชิงของการเป็นหนี้ที่ก่อเกิดรายได้นะคะก็คือเงินกู้นะคะก็มองว่าถ้าเกิดใครมองหานะเรื่องของการกู้ยืมเงินในช่วงนี้อาจจะเป็นกู้คนในครอบครัวนี่แหละนะคะเอาบ้านไปจำนองนะคะเงินนะคะที่ลูกค้าเป็นหนี้อย่างเงี้ยค่ะก็มองว่าได้ในช่วงเวลานี้เช่นเดียวกันถือว่าการเงินในเดือนนี้ของคุณโดดเด่นมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะคะมีช่องทางในการได้เงินมาจากทุกทิศทางคุณจะต้องแบบเขียน list เอาไว้แล้วล่ะค่ะว่าคุณจะต้องคุยกันกับใครบ้างเพื่อไม่ให้แบบจังหวะดีๆค่ะมันหายไปเพราะว่าจังหวะในเรื่องของการเงินดีๆของคุณอ่ะมันจะมีประมาณแค่2สัปดาห์นะคะที่เป็นสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องวางแผนให้ดีนั่นเอง เรื่องที่ 4 ช่วยเหลือญาติผู้ใหญ่ ในวันที่ 18 มิถุนาค่ะ ดาวเกตจะโคจรเข้าสู่ภพสุภะ ซึ่งสุภะตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ภายในบ้านคือคุณพ่อหรือคุณแม่นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นนอกบ้านก็จะเป็นเจ้านายหรือบุคคลที่เขามีอิทธิพลมากกว่าเรา หรืออาจจะเป็นเรื่องของการทำบุญทำกุศลนะคะ ซึ่งดาวเกตค่ะเป็นดาวของการช่วยเหลือนะคะ เลยทำให้เป็นช่วงนะคะท้ายเดือนน่ะที่เราเข้าไปสัมพันธ์เรื่องของการช่วยนะ ช่วยญาติผู้ใหญ่ ช่วยคุณพ่อคุณแม่นะในเรื่องต่างๆ อาจจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีก็ได้นะคะ เพราะดาวเกตก็คือเรื่องของโลกออนไลน์นวัตกรรมอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเขาทำอะไรไม่ค่อยเป็นเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็เข้าไปดูแลเข้าไปช่วยเหลือนะคะ หรืออาจจะช่วยเขานะคะในเรื่องของการไปแบบทำบุญทำกุศลไปเป็นเพื่อนไปส่งนะคะ ชวนไปทำบุญ ช่วยเหลือเรื่องของเงินทองนะคะ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยจะโคจรมาเล็งดาวเกตในวันที่ 27 มิถุนายน แล้วดาวพุธเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเงินอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของช่วยเหลือให้เงินไปทำบุญ ช่วยเหลือซื้ออุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆให้ท่าน ซื้อเสร็จแล้วก็สอนท่านด้วยนะคะ ดาวพุธเนี่ยโคจรเดินหน้าถอยหลังนะ มันเป็นเรื่องที่เราเคยพูดกันกับท่านเอาไว้อะค่ะว่าเราอาจจะแบบเคยคิดจะซื้ออาจจะเป็นเครื่องมือสื่อสาร จะซื้อให้นานละ ไม่ได้ซื้อให้สักที แต่ช่วงเวลานี้คุณมีเงินไงนะคะงั้นเดี๋ยวซื้อให้นะคะ เป็นเรื่องของเทคโนโลยีบางทีบอกว่าจะสอนนานละไม่สอนสักทีก็เป็นช่วงเวลาที่มาสอนท่าน หรือเคยบอกท่านไว้แล้วว่าอยากจะชวนไปทำบุญสถานที่นี้ต่างประเทศต่างจังหวัดนะไม่มีเวลาไปสักทีก็จะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่แบบสิ่งที่เราเคยคอมมิตไว้สัญญาไว้อะค่ะว่าจะช่วยท่านก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณกลับมาได้มาคุยกันอีกรอบนะคะแล้วก็ช่วยท่านได้สำเร็จนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายในเดือนนี้ หากสนใจตรวจดวงชะตาสามารถทักไลน์ ID Cheetah Astrology ได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ